งานเจียสันรางนะครับ บริเวณย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ทางหลีกที่สี่นะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ เป็นงานเจียสันรางนะครับ ในการเชื่อมแบบเทอร์มิตนะครับ ลบรอยเชื่อม สำหรับรอยต่อนะครับ ทางรถไฟ ทีนี้เวลารถไฟวิ่งก็จะไม่มีเสียงดังที่ล้อนะครับ นี่ครับเชื่อมแล้วไม่เอี่ยมเลย สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นย่านของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็มีงานเจียราง แล้วก็ เมื่อวานฝนตกหนักมากนะครับ รอยต่อรางรถไฟนะครับ หนึ่งรอยจะห่างกันประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ก็ต้องทำการเจียอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เจียจนกว่าจะไม่มีไฟแลบออกมานะครับ รางก็จะเรียบเท่ากันเสมอกันนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นทางหลีกที่สี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ายังไม่ได้โรยหินนะครับ มีแต่หินรองหมอนคอนกรีตนะครับ ยังไม่ได้ทำการอัดด้วยเจ้า รถจักรบำรุงทางนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง ยู นะครับ ยังไม่ได้ใช้ตัวนั้น ขั้นตอน ใช้ตัวอัดนะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง ยู ก็ประมาณ สี่ถึงห้า รอบในการอัดหินเข้าใต้หมอน แล้วก็มีการปรับระดับหมอนด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ